มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พบ 48 คลัสเตอร์ใหม่ ห้างดัง ย่านลาดพร้าว กรุงผวานะคะ พบ 48 คลัสเตอร์ใหม่ มีทุกรูปแบบทั้งตลาดสด แคมป์คนงาน อพาร์ตเมนต์ ร้านเฟอร์นิเจอร์ ล่าสุดนะคะ ห้างดังย่านลาดพร้าวนั้นติดเชื้อแล้ว 23 รายค่ะ เมื่อเวลา 12:30 น.ของวันที่ 2 มิถุนายน 64 ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 หรือสบค แถลงสถานการณ์ประจำวันว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 3,440 ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศนะคะ 2,338 ราย มาจากระบบเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการ 1,175 ราย มาจากการค้นหาเชิงรุกนะคะ 1,163 ราย และเป็นผู้ติดเชื้อในเรือนจำ 1,087 รายค่ะ เป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ 15 ราย ทำให้มียอดผู้ติดเชื้อสะสมนะคะ 165,462 ราย หายป่วยเพิ่มเติมนะคะ 2,843 ราย หายป่วยสะสม 114,578 รายค่ะ อยู่ระหว่างรักษาตัวนะคะ 49,777 รายนะคะ อาการหนักนะคะ 1,247 ราย ใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจ 381 รายค่ะ ขณะที่รายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะ 38 ราย เป็นชาย 24 ราย เป็นหญิง 14 ราย อยู่ในกทมนะคะ 18 ราย สมุทรปราการ 4 ราย ชลบุรี ปทุมธานี จังหวัดละ 3 ราย ฉะเชิงเทรา นนทบุรี สุราษฎร์ธานี จังหวัดละ 2 ราย พระนครศรีอยุธยา 101 ราชบุรี อุดรธานี จังหวัดละ 1 รายค่ะ ผู้เสียชีวิตอายุน้อยสุดนะคะ 10 เดือน อายุมากสุดนะคะ 95 ปี และมีถึง 8 รายที่เสียชีวิตในสัปดาห์แรก หลังจากทราบผลว่าติดเชื้อโควิด -19 ทำให้มีผู้เสียชีวิตสะสมนะคะ 1,107 ราย ขณะที่สถานการณ์โลกมีผู้ติดเชื้อสะสมทั้งสิ้นนะคะ 171,927,802 ราย เสียชีวิตสะสมนะคะ 3,575,545 ราย แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์กล่าวว่า สำหรับผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศ 15 รายในจำนวนนี้นะคะ มี 4 รายเป็นชาวจีน 2 ราย และเป็นคนไทย 1 รายค่ะ มาจากเมียนมาลักลอบเข้าเมืองผ่านช่องทางธรรมชาติ และอีก 1 รายนะคะ เป็นคนไทยมาจากกัมพูชาลักลอบเข้าเมืองผ่านช่องทางธรรมชาติค่ะ ขณะที่ตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีผู้ลักลอบเข้าประเทศ 221 รายนะคะ อย่างไรก็ตามในส่วนของ 5 จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุดได้แก่กทม 680 ราย สมุทรปราการ 466 ราย เพชรบุรีนะคะ 449 ราย ตรังนะคะ 176 ราย แล้วก็สมุทรสาคร 78 รายค่ะ ส่วนภาพรวมการแพร่ระบาดในประเทศนะคะ พบคลัสเตอร์ใหม่อาทิ โรงงานน้ำแข็งจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนพื้นที่กทมขณะนี้มี 48 คลัสเตอร์นะคะ โดยพบคลัสเตอร์ใหม่ที่ในเขตลาดพร้าว มีผู้ติดเชื้อถึง 23 ราย ซึ่งทางกทมมีการปรับแผนจะลงตรวจหาเชิงรุกในพื้นที่ลาดพร้าวเพิ่มเติมนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ